你从哪个门进去的？妈，从哪个门进去？不要跑！别讲这个熊猫。
ใครจะเชื่อว่าแพนด้ายักษ์สัตว์ขวัญใจของคนทั่วโลกจะไล่โจมตีคนได้ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่สวนสัตว์ฉงชิ่งในนครฉงชิ่งของจีน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา เจ้าแพนด้ายักษ์ตัวนี้คือติงติงเพศเมียวัย เก้า ปีที่จู่ๆก็มีอาการเกรี้ยวกราดและพุ่งเข้าประชิดตัวพี่เลี้ยง แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามเอามือมาดันตัวมันออกไป แต่ก็สู้แรงไม่ไหว เจ้าแพนด้าพุ่งเข้าไปล็อกขาของเธอจนล้มลง จากนั้นก็เข้าโจมตีระยะประชิด ท่ามกลางเสียงร้องตกใจของนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางไปเยี่ยมชมแพนด้า กระทั่งเจ้าหน้าที่หญิงรายนี้ฉวยโอกาสที่มันหันไปสนใจอย่างอื่น รีบวิ่งหนีออกจากกรงไปได้ ขณะที่โลกโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลที่แพนด้าโจมตีพี่เลี้ยงเนื่องจากก่อนหน้านั้น ติงติงกำลังจะเดินออกจากประตู ซึ่งเป็นทางเข้าออกของผู้ดูแล ทำให้พี่เลี้ยงตกใจและไม่ทันระวัง ปิดประตูโดนตัวติงติง ประกอบกับมีเสียงกรีดร้องตกใจของผู้ชม ทำให้ติงติงตกใจวิ่งไล่ฟัดพี่เลี้ยง โดยหลังจากเกิดเหตุทางสวนสัตว์แถลงยืนยันว่าจะมีการหามาตรการป้องกันเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำรอย โดยสื่อท้องถิ่นรายงานว่าเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ปลอดภัยดีและบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น โดยทางสวนสัตว์ได้ช่วยปลอบขวัญให้เธอรู้สึกดีขึ้นแล้ว รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลเจ้าติงติงเพื่อตรวจหาความผิดปกติด้วยเช่นกัน และจะมีการเฝ้าดูพฤติกรรมของเจ้าติงติงเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่เครียดจนเกินไป ขณะที่ทางสวนสัตว์นครฉงชิ่งจะมีการสืบสวนหาสาเหตุต่อไป จากข้อมูลของทางสวนสัตว์ระบุว่าเจ้าติงติงเกิดที่สวนสัตว์แห่งนี้เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า โดยแม่ของมันคือเจ้าย่าเล่าเอ๋อและยังมีพี่น้องแม่เดียวกันอีกหลายตัว สำหรับเหตุแพนด้าโจมตีมนุษย์เคยเกิดขึ้นมาแล้วและกลายเป็นข่าวดังเมื่อปี สองพันสิบหก หรือเมื่อ แปด ปีที่แล้ว มีนักท่องเที่ยวจีนรายหนึ่งที่มาเที่ยวสวนสัตว์นานชางในประเทศจีน แอบย่องเข้าไปในกรงแพนด้าที่กำลังหลับอยู่ โดยหวังว่าอยากจะเล่นกับมัน แต่ทันทีที่แพนด้ารู้สึกตัวมันพุ่งเข้าโจมตีชายคนดังกล่าว จับรวบขาจนเขาล้มลง ก่อนจะโถมเข้าใส่กอดรัดฟัดเหวี่ยงหลายครั้ง นักท่องเที่ยวหนุ่มพยายามดึงขาตัวเองออกมา และพยายามลุกขึ้นก่อนจะหนีออกมาจากกรงแพนด้าได้สำเร็จ